โอเค ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เราห่างหายกันไปนานตั้ง1 เดือน มั้งนะ โอเค แล้วก็นี่ก็จะเป็นเดือนธันวาแล้วนะครับ ก็ใกล้จะสิ้นปีแล้ว แล้วผมก็ใกล้จะจบป.6 แล้วด้วย ใช่ครับ อยู่ป.6 เออโอเค วันนี้เรามาอยู่กับเกม FC Mobile กันนะครับ และตอนนี้เป็น EP 2 ของเกมนี้นะครับ ซึ่ง OVR ของเราก็คือ OVR 110 นะครับ ซึ่งสโมสรก็ยังเป็นสโมสรของเรอัลมาดริดเพราะชอบนะครับ วันนี้เราจะมาแข่งกันหนึ่งตาแล้วกัน หรือสองตาดี เอากี่ตาดี ไม่รู้สิ แป๊บหนึ่งนะครับ ชิป แลกเปลี่ยน มาดูกันเราจะได้อะไรครับ ย่า อ้าว เกลือ อือหือ จะได้เป็นโรคไตก็คือวันนี้นี่แหละครับ เม แล้วตอนนี้เราอยู่ในกับยุครุ่งโรจน์ เป็นสัปดาห์ของแป๊บหนึ่งนะครับ ลืมไปแล้ว บาเยิร์นใช่ไหม สัปดาห์ของบาเยิร์นมิวนิกอ๋อ ของยูเวนตุส น่าจะใช่ สัปดาห์ของยูเวนตุสแน่ๆ มีลิเวอร์พูล เรอัลมาดริด บาเยิร์น แล้วก็ถูกต้องเลยที่บอกไปนะครับยูเวนตุส โอเค อันนี้สุ่มไปยัง อยู่ไหนนะ top event โอเค สุ่มไปละ โอเค ก่อนที่จะไปดูคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วย เอ้ย เราไปดูทีมของเราดีกว่า ครั้งที่แล้วของเรา OVR เท่าไหร่นะจำไม่ได้ละ อามไซเมอร์กิน <laughs> โอเค เราไปดูกัน OVR 110 ของเรา นี่นะครับผม OVR 110 นะครับผม รวมค่าเงินทั้งหมด 1,729 ล้านนะครับ OVR 110 สโมสรเรอัลมาดริด นะครับ กองหน้าของเราก็จะมี ซอนเฮิงมินนะครับ ของเกาหลีใต้นะ ตอนนี้อยู่สเปิร์มนะครับ แล้วก็ R9 นะครับ R9 เม็ดส้ม เวล 23 กับซอน เม็ดส้ม เวล 22 นะครับ เป็นกองหน้านะ ส่วนที่เหลือไม่รู้จักเลย ใช่ครับ ไม่รู้จักเลย แล้วก็โก DKR นะครับ DKR เวล 22 นะครับ เม็ดส้ม นะครับ สุดยอด ตอนนี้ เราได้พัฒนา มาเยอะ นะครับ แต่เราก็ แทบไม่รู้จัก สักตัวเลยในทีมเรา ก็รู้จักแต่ซอนเฮิงมินแห่งเกาหลีใต้ แล้วก็ อานาย และ DKR เฮ้ย อะไรอ่ะ ว้าว ใจดีจังเลย แต่นักเตะนี่ขอไม่รับได้ไหม เกลือ แต่ไม่เป็นไร เราเอาไปอัพเวลได้ อัพเวลให้ ซอนเฮิงมินก็ได้ หรือ DKR ตอนนี้เราได้เจอกับบาร์เซโลนา นะครับ มาดูกันว่าทีมของเขาจะโหดหรือเปล่า ของเรานะครับผมบุก 107 กองกลาง 112 ตั้งรับ 109 ของเขาบุก 99 กองกลาง 106 และตั้งรับ 100 นะครับ เหมือนกองกลางของเขาจะเป็นกองกลางที่โหดมากส่วน บุกนั้นไม่ขอพูดดีกว่า แต่เรามาดูทีมของเขากัน จับมือทักทาย นี่ครับผม ของผมเล่น 3-1-4-2 นะครับ แผน ของผู้ต่อสู้ 4-3-3 Attack มี R9 เหมือนเราเลย R9 ของเรามันเก่าแล้วไง R9 เรามันเก่าแล้วปรับเป็นบุกแล้วกัน โอเค ส่งให้ R9 นะ เอ้ย เฮ้ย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  อุ้ยสวยแล้วสวยแล้วสวยแล้ว R9 R9 เฮ้ยจุ๊บเฮ้ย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 สวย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  เออเรียบร้อย ออกไปแล้ว ตั้งแต่เริ่มต้นก็จะ สิ้นพระชนม์ละ มาดิ มาดิ เออ DKR โอ้ DKR ทำอะไรอ่ะ เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว ไอ DKR อย่าเวอร์ DKR อย่าเวอร์ เออ เตะออกไป เตะไปครับ ไป ฮึบ ฟามับฟามับฟามับ ฟามับฟามับ เออ จังหวะนี้นะครับ จังหวะนี้ไปเลย โอ้โห นักเตะเราวิ่งช้าไปหน่อยนะครับ เอา นักเตะเราวิ่งช้า เหมือนนักเตะเขามีซอนด้วยเหรอ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกินเกินเกิน ไปเลยครับ ไปเลย เราจะไม่ยอมโดนบุกอยู่ ฝ่ายเดียวนะครับ หาลอดช่องสิงคโปร์ครับลอดช่องสิงคโปร์ลอดช่องสิงคโปร์ ตอนนี้ครับ ปีกซ้ายได้มา ทำไมวันนี้นักเตะเราเอื่อยเฉื่อยจังเลยครับเนี่ย เฮ้ย OVR ทั้งทีม110เลยนะ ทำไมมันเอื่อยเอื่อยต้มเอื่อยต้มเอื่อยเลย ต้มเอื่อย เนี่ยครับผมโรนัลโด R9 เมสซอมเวล23นะครับผม เรียบร้อยเลย นี่นะผม จังหวะนี้ นี่ครับผม ส่งให้ R9 R9 ขึ้นหน้าพอดีเรียบร้อยเลยนะครับ ปาดเท้าซ้ายเข้าไปเลยนะครับ ตอนนี้เราก็นำไป1แต้มแล้วนะครับ เรามาลุมกัดเขาอะ ไล่กวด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 ไปไล่กวด เฮ้ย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  เด็กอาเตะไปไปเลยหมดเวลา อ่ะยังไม่หมดอ่ะหมดเวลาแล้วครับผม เรอัลมาดริดก็นำไปได้1-0นะครับ เราไปดูครึ่งหลังกันว่าเราจะโดนตีเสมอหรือว่าอะไร แต่ตอนนี้บราซิลเป็นคนฝ่ายได้เคลียร์นะครับ แล้วตอนนี้ เขาจะมีแผนในการทำอย่างไรบ้าง จังหวะนี้นะครับ มีคนขึ้นไหมมีคนขึ้นไหมยังมีนะครับ ยังมียังมี ยังมีเละ อ่ะไปเลยไปเลยซอนฮึงมินเอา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  go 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 เอาเอาตัดบอลไม่ได้เอานะครับ เรียบร้อยครับ เอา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 ไม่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  go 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 ตัดบอลได้ครับ ครับ ผมเรียบร้อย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  go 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 ส่งให้ซอนฮึงมินซอนฮึงมินส่งให้อานาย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 เวอร์อานายเวอร์เอาเอาเอา go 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 เอาเอาอานายส่งให้ไม่ได้อ่ะเรียบร้อยเรียบร้อย go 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 ไปเลยไปเลยไปเลย ไปเลยไปเลยครับเอาเอาเอาเรียบร้อยเอาเรียบร้อยดำล้มเอาไม่ฟาวแล้วครับโอ้โห โอ้โห มาดิครับ มาดิครับ มาดิ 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 มันกลัว มันกลัว เฮ้ย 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 ขึ้นกลาง ขึ้นกลาง go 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 รีบไป รีบไป go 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 ไป รีบไป รีบไป go ขึ้นหน้า ขึ้นหน้า ไปเลย ไปเลย ไปเลยครับ เล่นเร็ว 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 ไปเลยครับ R9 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 ครับ R9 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 ยิงไป ไป โอ้โห ช็อตนั้นคงไม่ได้อยู่แล้วนะครับ ก็เสียดายสำหรับ R9 นะ เราส่งให้ ไปเลย มง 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 ไป โอ้โห ได้มุมอีกแล้ว ไป ไป จบ จบ โอ้โห เฮ้ย ดัก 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 ดักซอนไว้ ดักซอน เขาก็มีซอนครับ เราก็มีซอน ต่างเรา เราและเขาก็มีครับ อือหือ ส่งให้ทางไหนดีเนี่ย อือหือ เรียบร้อยครับผม 1-0 นะครับ อือหือ ถือว่าก็เป็นชัยชนะที่ดีอยู่ ความจริงอยากให้สัก 3-0 4-0 อะไรอย่างนี้นะครับ แต่ว่ากองกลางเขาก็หนาเหมือนกันนะ หรือว่าเรากากเองนี่แหละ โอเคนะครับผม สำหรับคลิปนี้ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน บาย